โย
โอ้ยอะไรเนี่ย ไปดูไป มันคืออะไรอ่ะ มันไม่มันขึ้นมาจากตรงนั้นน่ะลูก
มันมีขี้วัวหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะแต่ทำไมมันเยอะอย่างนั้นนะ
ใช่ใช่ขี้วัวแหละมีขี้วัวมาจากฐานเนี่ย
มันมันไปทำรังทำไมมันขึ้นไปอย่างนั้นนะ อุ้ยอุ้ยฟาดแมงเม่าจริงเหรอ มันไม่ใช่ตัวต่อนะ มันมาทางนี้แล้วลูก
เนี่ย นั่นเหรอมา
มันขึ้นมาจากตรงนั้นเลยใช่ไหม โอ้ยอะไรเนี่ย
นี่ไงมามันไม่เห็นแมง อืม
หรือว่าฝนจะตกเหรอ เป็นไปได้ไหม
ทำไมที่มันมันมันยังไม่ได้
มันเป็นล้านล้านตัวเลยเหรอลูก
นี่ไงปะ
งูเข้าบ้านนี่เหรอ?